หลวงปู่หลิวท่านจะเอาเต่าโลหะเนี่ยลงไปในน้ำทั้งหมดแล้วท่านบริกรรมคาถาก็คิดว่าเต่าโลหะไม่น่าจะลอยขึ้นมาในน้ำได้แต่มันก็ลอยขึ้นมาคนก็นำไปใช้ไปบูชาแล้วก็ได้ประโยชน์กันเยอะค้าขายดีถูกหวยกันนะครับร่ำรวยกันไปเยอะแยะ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง ถ้าถ้าพูดถึงบรรดาสัตว์ต่างๆที่นำมาเป็น รูปลักษณ์ในการเคารพบูชาของคนในศาสนาพุทธเนี่ย ก็ต้องโยงไปว่า ในสมัยที่พุทธเจ้าท่านไปเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็ไปเสวยชาติเป็นบรรดาสัตว์ต่างๆซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีเต่า แต่เป็นเต่าที่ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เรียกว่าใหญ่ มโหฬาร ก็เลยเรียกว่า เต่าเรือนคือตัวใหญ่เหมือนบ้านเหมือนเรือนนะเต่านี้อาศัยอยู่บนเกาะเกาะหนึ่งอันนี้เนี่ย เรื่องก็มีว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็ วันหนึ่งไปประสบเรืออับปางลงแล้วก็ไปติดอยู่บนเกาะนี้ด้วยความที่ อยู่กันไม่มีอะไรจะกินก็หิวโหย ก็เริ่มจะทะเลาะเบาะแว้งจะฆ่าฟันกันจะฆ่ากันเอาเพื่อมากินเป็นอาหารนี่แหละ พญาเต่าซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ท่านอยู่บนเกาะเนี่ยท่านเห็นว่าคนกำลังจะกำลังเดือดร้อนจะฆ่าฟันกันเนี่ย ท่านก็เลยบำเพ็ญบารมีอุทิศตัวท่านเนี่ยให้เป็นเป็นอาหารแก่คนพวกเนี้ย ท่านก็ไต่ขึ้นไปบนยอด เขาสูงแล้วก็ทิ้งตัวลงมา กระแทกล่างกับหินข้างล่างแล้วก็ตัวแตกท่านก็ก็เต่าตัวนี้ก็ตายไป คนก็เอาเนื้อเต่านี้มากิน กินแล้วด้วยความที่เต่านี้เป็นเต่าที่ใหญ่มากอย่างที่เราบอกใหญ่เป็นบ้านเป็นเรือน เขาก็เอากระดองเต่าเนี่ย มาเป็นเรือแล้วก็ลอยเรือเนี่ยกลับมาที่ฝั่งได้คราวนี้คนที่กลับเข้ามาได้ก็เลยรู้สึกว่าสำนึกในบุญคุณของพญาเต่าเนี่ยเขาก็เลยทำรูปลักษณ์ของพญาเต่าเนี่ยเอาไว้บูชาว่าเป็นคนที่แบบมีบุญคุณต่อเขาช่วยเหลือเข้ามา คำว่าพญาเต่าเรือนนี่ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เกจิอาจารย์ในสมัยก่อนเนี่ยเขานำมาเพื่อเป็นรูปลักษณ์ในการที่จะนำเสนอถึงความอุดมสมบูรณ์ การช่วยเหลือผู้คนการให้คนแบบมีเขาเรียกว่ามีกินมีใช้ อยู่เย็นเป็นสุข อาจารย์สมัยโบราณก็เลยได้เอาเต่าเนี่ยมาทำเป็นยันขึ้นมา เรียกยันพญาเต่าเรือน ก็จะขึ้นเป็นตัวอักขระยันเขาเรียกว่าอักขระนี้ก็คือหัวใจพญาเต่าเรือนก็คือนาสังสีโมเขาจะเขียนเป็นกลบทขึ้นมาสลับไปสลับมานาสังสีโมสังสีโมนาสีโมนาสังโมนาสังสี แล้วก็ ขึ้นรูปเต่าไว้ ก็บางคนก็ทำเป็นเป็นผ้ายัน นะครับอาจารย์บางคนก็ทำเป็นใช้โลหะ หล่อขึ้นมาบางคนก็เป็นเอาหินมาแกะ นะครับแล้วแต่ว่าจะใช้วัสดุอะไรแต่ว่าโดยพื้นฐานก็จะเป็นหัวใจพญาเต่าเรือนขึ้นนาสังสีโมเหมือนกันก็ถ้าแบบว่า เก่าย้อนยุคไปเท่าที่คนจะพอจะนึกได้เห็นคุ้นเคยสุดก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ท่านก็ได้ใช้โลหะก็เป็นทองเหลืองผสมซึ่งเป็นโลหะที่ท่านหล่อในสมัยท่านทำรูปหล่อหลวงพ่อเงินท่านก็มาหล่อเป็นรูปของเต่าเรือนด้วยแล้วก็ถัดมาก็จะมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านก็ใช้โลหะที่เป็นใช้ดีบุกเป็นตะกั่ว พวกนี้มาหล่อมันเป็นเป็นรูปเต่าเหมือนกันนี่ก็ของหลวงปู่ศุข ซึ่งพอระยะหลังๆมาเนี่ยก็ยังมีอาจารย์หลายท่านทำเกจิหลายท่านก็ทำทำต่อๆมาแต่ที่จะมาเราคุ้นเคยเยอะเยอะมากๆก็คือจะเป็น เกจิในยุคที่แบบอยู่ในช่วงใกล้เคียงเรามากๆก็จะมีหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย ซึ่งท่านก็จะใช้ หินสบู่ เขาแกะให้ช่างแกะหินสบู่เนี่ยขึ้นมาเป็นรูปเต่าหลวงพ่อสนิทเนี่ย ก็ท่านอยู่ที่นครนายกวัดลำบัวลอยเนี่ยแล้วก็คนแถวนั้นเนี่ยจะขึ้นมากเขาว่ากันว่า แม้กระทั่งพ่อค้าแม่ค้าในสำเพ็งเนี่ยคนจีนเนี่ยก็ต่างมาขึ้นที่นี่เยอะเพราะว่าเมื่อคนเอาไปบูชาค้าขายแล้วแบบการค้าขายมันดี เจริญรุ่งเรืองจริงนะคนก็นิยมชมชอบมาก จะมีเต่าอยู่หลากหลายค่อนข้างหลากหลายจะมีตั้งแต่ขนาดที่เป็นบูชาอันนี้ก็จะเห็นเป็น แกะเป็นตัวเต่าเลย แกะจากหินสบู่แล้วก็จะมีลงอักขระไว้บนกระดองเต่าทั้งหมด ใต้ท้องเต่าทั้งหมดก็จะมีการลงอักขระแล้วก็ถ้ามาทั้งทั้งชุดบูชาเนี่ยก็จะมากับฐานหินซึ่งมีที่ใส่น้ำด้วยเต่านี้ต้องหล่อเลี้ยงด้วยน้ำ ฉันก็จะเอาเต่าเนี่ยตั้งบูชาแล้วก็ เอาน้ำใส่ไว้รอบๆหลวงพ่อสนิททำทำหลายขนาดมากมีขนาดเล็กๆตัวจิ๋วๆขนาดนี้ก็จะเป็นเต่าเหมือนกัน แต่ว่าเล็กมากอันนี้เขาเรียกว่าขนาดไซส์เป็นหัวแหวน ซึ่งคน ยุคก่อนก็ทำเป็นจี้ห้อยคอบ้างบางคนก็ไปทำเป็นเลี่ยมเป็นแหวน ไว้ใส่ที่นิ้ว จากนั้นก็จะมีหลวงปู่หลิวซึ่งหลวงปู่หลิวเนี่ยท่านก็ทำเต่าขึ้นมาแต่ท่านทำเป็นเนื้อโลหะ คือหลวงปู่หลิวเนี่ยท่านเป็นลูกศิษย์ของ หลวงพ่อย่น วัดบ้านคล้องซึ่งหลวงพ่อย่นเนี่ยท่านทำมาจำนวนน้อยท่านถ่ายทอดวิชานี้มาที่หลวงปู่หลิวหลวงปู่หลิวก็มาทำวิชาเดียวกันก็คือใช้โลหะหล่อขึ้นมาเป็นตัวเต่าทีนี้เนี่ยของหลวงปู่หลิวเนี่ยพระสงฆ์ที่อยู่ในพิธี ได้เล่าให้ฟังว่า เวลาที่ท่านเสกทำพิธีพุทธภิเษกเต่าของท่านเนี่ยหลวงปู่หลิวท่านจะเอา เต่าโลหะเนี่ยลงไปในน้ำทั้งหมดโยนลงไปในน้ำแล้วท่านบริกรรมคาถาเต่าที่ลอยขึ้นมาท่านก็จะให้พระสงฆ์เนี่ยเอากระชอนเนี่ยช้อนไว้ ช้อนเก็บ คือตัวไหนลอยมาคือเต่านั้นสำเร็จ ก็คิดว่าเต่าโลหะไม่น่าจะลอยขึ้นมาในน้ำได้แต่มันก็ลอยขึ้นมาพอลอยมาเขาจะช้อนไว้ช้อนไว้ช้อนไว้ซึ่งเนี่ยพระที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ได้เล่าให้ฟังนะ ก็เป็นที่เลื่องลือกันไปแล้วคนก็นำไปใช้ไปบูชาแล้วก็ได้ประโยชน์กันเยอะค้าขายดีถูกหวยกันนะครับร่ำรวยกันไปเยอะแยะเขาก็แค่บูชาให้ถูกต้องจริงๆแล้วเนี่ยคือมันเป็นเคล็ดของการบูชา ว่าเต่าต้องอยู่กับน้ำ เขาถึงได้ทำแล้วมันมีแท่นแล้วก็มีที่ใส่น้ำให้ไว้นี้เวลาคนที่เขาเอาเต่าติดตัวไปเนี่ย จะให้มันมีน้ำไปด้วยคงลำบากบางคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เลยทำการเลี่ยมแบบนี้ เลี่ยมเป็นพลาสติก แล้วก็เอาเต่าเนี่ยแช่น้ำมันข้างในเขาว่ากันว่าเต่าที่แช่น้ำมันแบบเนี้ยเวลาที่อาราธนาตอนเช้าก่อนออกจากบ้านเนี่ย ถ้าวันไหนน้ำมันเป็นสีใสก็วันนั้นทุกอย่างจะปลอดโปร่งราบรื่นค้าขายดี ออกจากบ้านได้ถ้าอาราธนาแล้วเนี่ยเกิดเป็นสีแดงขุ่น เขาว่าให้ไม่ออกจากบ้าน คือวันนั้นจะโชคไม่ดีแล้วถึงที่ไปก็จะไม่สำเร็จตามผลนั้นฉะนั้นคนเขาต้องอาราธนาแล้วก็ดู ดูสีน้ำเนี่ยว่ามันโอเคไหมแต่ว่า อย่างที่บอกว่าปัจจุบันนี้การใช้งานจริงๆไม่จำเป็นต้องมีน้ำก็ได้เต่าที่นำมาใช้ก็เป็นเต่าสำเร็จอยู่แล้ว ก็สามารถไปได้หมด นาสังสีโมสังสีโมนา สีโมนาสังโมนาสังสิสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐาพลาพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมาสัพเพชนาพวันตุเม เป็นเรื่องราวของศาสตร์ที่มีมายาวนานในประวัติศาสตร์บ้านเราที่เราสืบทอดกันมาก็ถ้าท่านชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่มาท่านจะได้ดูก่อนใครเลยและฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณครับ